เรื่อง เด็กชายปาระโมท นักธุรกิจผู้มั่นคง มาเกิดใหม่ ศาสตราจารย์บังคีเบฮารี ลาลซารมา เป็นอาจารย์สอนภาษาสันสกฤต ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดพิสาลี แคว้นอุตตรประเทศ ประเทศอินเดีย วันที่ 11 ตุลาคม 2478 ภรรยา ศาสตราจารย์บังคีเบฮารี ได้คลอดบุตรคนที่สองเป็นชาย ที่โรงพยาบาลในจังหวัดพิสาลี และตั้งชื่อว่าปาระโมท ปาระโมทเป็นเด็กที่มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเป็นปกติ กระทั่งมีอายุได้ประมาณ2 ขวบ 6 เดือน กำลังช่างพูดฉอเลาะ ได้ทำให้ศาสตราจารย์และภรรยารู้สึกแปลกใจเป็นครั้งแรก กล่าวคือ ขณะมารดากำลังหุงหาอาหารอยู่ ปาระโมทได้บอกกับมารดาว่า มารดาไม่จำเป็นต้องทำอาหารเองหรอก เขามีภรรยาแล้ว อยู่ที่โมราดาบัด จะให้มาช่วยทำ บิดามารดา เพียงแค่แปลกใจ ที่ได้ยินลูกตัวน้อยพูดเป็นตุเป็นตะ แต่ก็มิได้ใส่ใจ ต่อมา เมื่อปาระโมทอายุ 3-4 ขวบ เขามักจะพูดถึงเมืองโมราดาบัดบ่อยๆ และยังบอกอีกว่า เขามีโรงงานทำขนมปัง และยังมีห้างร้านใหญ่โตอยู่ที่สหรานปุระ เมื่อมารดาถามเล่นๆ ว่าเขาเป็นใคร ปาระโมทก็ตอบอย่างชัดถ้อยชัดคำว่า เขาชื่อปารมนันเมรา เป็นหนึ่งในพวกโมฮันบราเดอร์ มีฐานะร่ำรวยกว่าที่อยู่ที่นี่มากมาย ได้ยินลูกพูดเช่นนั้น ศาสตราจารย์บังคีเบฮารี และภรรยาก็ฉุกคิดว่า การที่ลูกพูดเป็นเรื่องเป็นราวถึงเพียงนี้ คงไม่ธรรมดาแน่ จึงได้ซักถามชวนคุยต่อไปอีก ปาระโมทก็เล่าว่า เมื่อครั้งที่เขาเป็นปารมนัน มีภรรยาและบุตรชาย4 คน บุตรหญิง1 คน มารดาอยู่ที่เมืองสหรานปุระ เขามีห้างร้านโรงแรม โรงภาพยนตร์ โรงทำน้ำโซดา โรงทำขนมปัง เขาตายเพราะกินนมเปรี้ยวมากเกินไป และไปตายในอ่างน้ำ ตรงนมเปรี้ยวและอ่างน้ำนี้ ดูเหมือนจะตรงกับปฏิกิริยาบางอย่างของปาระโมท นั่นคือ เขาไม่ชอบกินนม ยิ่งเป็นนมเปรี้ยวยิ่งเกลียดนัก ไม่ยอมกินทั้งที่ชาวอินเดียชอบรับประทานนมเปรี้ยวมากที่สุด เด็กเคยเตือนบิดาว่า อย่ารับประทานนมเปรี้ยว เพราะให้โทษมาก ส่วนเรื่องอ่างน้ำนั้น ปารโมทกลัวน้ำอย่างมาก เขาไม่ยอมดำน้ำ หรือแม้กระทั่งไม่ยอมเอาน้ำราดศีรษะอย่างเด็ดขาด ศาสตราจารย์บังคีเบฮารี และภรรยา เริ่มสงสัยว่า ลูกชาย คือเด็กชายปาระโมทระลึกชาติได้แน่ๆ แต่ก็ยังไม่ถึงกับเชื่อทั้งหมด และพยายามไม่นำเรื่องนี้มาใส่ใจอย่างจริงจัง หลังจากนั้น เด็กชายปาระโมทมักจะชวนบิดามารดาไปยังเมืองโมราดาบัดบ่อยๆ บางทีถึงกับร้องไห้รบเร้าจะไปให้ได้ มารดาต้องหลอกว่าให้เรียนหนังสือก่อน ถ้าอ่านหนังสือออกเมื่อไหร่จะพาไป ปารโมทกลับเถียงว่าไม่เห็นจำเป็นต้องเรียนหนังสือ เพราะเมื่อก่อนนี้เขาไม่เรียนหนังสือก็ทำงานได้ มีห้างมีร้านตั้งหลายแห่ง และร่ำรวยด้วย บิดามารดาเฝ้าสังเกตดูอย่างใกล้ชิด เห็นได้ชัดว่าปารโมทไม่ชอบเล่นกับเพื่อนๆในวัยเดียวกัน เขาชอบปลีกตัวอยู่คนเดียว และชอบเล่นสร้างตึกราม ชอบเล่นต่อสายไฟเข้าไปใช้ในตัวตึก ชอบเอาดินเหนียวมาปั้นเป็นขนมปัง เอาแก้วใส่น้ำต่างน้ำชา แล้วก็เล่นเลี้ยงกัน ปารโมทชอบรับประทานขนมปังกับน้ำชามากที่สุด และชอบน้ำโซดามาก เขามักจะพูดถึงน้ำโซดาบ่อยๆ จนน่าแปลก ที่น่าแปลกอีกอย่างหนึ่งคือ เด็กพูดภาษาอังกฤษได้หลายคำ ทั้งที่ในครอบครัวไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษกันเลย เช่นคำว่า โรงงานทำขนมปัง อ่างอาบน้ำ หอประชุมจังหวัด และชื่อบริษัทหลายบริษัทในอังกฤษ ซึ่งตรงกับความรู้ของนายปารมานันท์ที่มีการศึกษาและพูดภาษาอังกฤษได้ แม้ว่าบิดามารดาของเด็กชายปารโมทจะไม่ให้ความสำคัญที่ลูกระลึกชาติได้ แต่ข่าวคราวเรื่องนี้ก็แพร่กระจายออกไปเรื่อยๆ กระทั่งรู้ไปถึงคนในตระกูลเมราแห่งเมืองโมราดาบัด พี่น้องตระกูลนี้ทำกิจการใหญ่โต มีโรงงานทำน้ำชา โรงงานทำขนมปัง ชื่อโมฮันบราเดอร์ และยังมีห้างร้านอีก2แห่งที่สหรันปุระ นอกจากนี้ยังมีโรงแรม2แห่ง โรงภาพยนตร์1โรง นับได้ว่าเป็นตระกูลนักธุรกิจที่มั่งคั่งร่ำรวยพอสมควร พี่น้องในตระกูลนี้ มีคนหนึ่ง ชื่อปารมานันเมรา นายปารมนันท์เป็นโรคเกี่ยวกับกระเพาะลำไส้ อักเสบอย่างร้ายแรง ด้วยเหตุที่รับประทานนมเปรี้ยวเกินขนาด แล้วถึงแก่กรรม เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2486 ณ เมืองสหรานปุระ ปารมนันท์ทำธุรกิจร่วมกับพี่น้อง3คน และลูกพี่ลูกน้องอีก1คน สำหรับโรงงานทำขนมปัง และโรงงานทำน้ำโซดา เป็นธุรกิจส่วนตัว ซึ่งเขาควบคุมกิจการเอง เป็นเวลาหลายปี ก่อนถึงแก่กรรม เมื่อครอบครัวตระกูลเมรารู้ข่าว เรื่องเด็กชายปาระโมทระลึกชาติได้ จึงได้เดินทางไปดูเด็กที่เมืองพิสาลี ตอนฤดูร้อนปี 2492 ขณะนั้น ปารโมทมีอายุได้5 ขวบ บังเอิญมารดามีกิจธุระ และพาเด็กไปด้วย เลยไม่ได้พบกัน จากนั้นได้มีการติดต่อกัน ระหว่างผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย จนเป็นที่เข้าใจกันดีแล้ว ก็ตกลงกันว่า บิดามารดาของเด็กชายปารโมทจะเดินทางไปยังโมราดาบัดเอง และครอบครัวเมราบางคนจะมารับที่สถานีรถไฟ โดยไม่ให้เด็กรู้ว่าใครเป็นใคร และแล้วก็ถึงเวลานัดหมาย ศาสตราจารย์บังคีเบฮารี และภรรยา พาเด็กชายปารโมทขึ้นรถไฟ ไปโมราดาบัด เมื่อถึงสถานีรถไฟโมราดาบัด และลงจากรถไฟ พอเด็กเห็นนายศรีการามจันเมรา ซึ่งเป็นลูกผู้พี่ของปารมนันในชาติก่อน ยืนปะปนอยู่กับคนอื่นอีกหลายคน ก็รีบวิ่งเข้าไปกอด พร้อมกับร้องไห้เรียกว่า พี่พี่ ทั้งทั้งไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน จากนั้นทั้งหมดก็ขึ้นรถสองล้อเทียมม้าแบบอินเดีย ออกจากสถานีรถไฟ เพื่อไปยังบ้านปารมนัน ผู้ใหญ่ได้บอกสารถี ให้ไปตามทางที่เด็กบอก เด็กชายปารโมทก็บอกให้คนขับรถม้า ไปตามทางนั้นทางนี้ไม่ผิดพลาด แม้ว่าบางครั้ง จะถูกผู้ใหญ่หลอกว่าให้ไปทางโน้นให้ไปทางนี้ เด็กก็ไม่ยอมเชื่อ คงยืนยันให้ไปตามทางที่เขาบอก ไม่เปลี่ยนแปลง จนถึงบ้านปารมนัน ระหว่างทาง ได้ผ่านศาลาหอประชุมเมืองโมราดาบัด ซึ่งเป็นตึกรูปร่างคล้ายสุเหร่า และไม่มีป้ายระบุชื่อสถานที่ ปารโมทก็บอกได้ถูกต้องว่าเป็นอาคารสถานที่อะไร พอถึงบ้านและลงจากรถม้า เด็กชายปารโมทก็เดินนำหน้าเข้าไปในบ้าน ก่อนคนอื่น อย่างมั่นอกมั่นใจ และคำพูดแรกที่เข้าไปในบ้าน ก็คือ ถามว่าใครดูแลบ้านนี้ แล้วมองหาเก้าอี้นั่ง ซึ่งนายปารมนันท์เคยนั่งคอยต้อนรับลูกค้าเป็นประจำ ถามว่าเก้าอี้หายไปไหน ปรากฏว่าหลังจากนายปารมนันท์เสียชีวิตไปแล้ว พี่น้องได้นำเก้าอี้ตัวดังกล่าวไปวางไว้ที่อื่น เมื่อเห็นมารดาของนายปารมนันท์นั่งอยู่ เด็กชายปาระโมทก็เอ่ยปากทักทันทีว่าแม่ เมื่อเด็กชายปาระโมทเข้าไปในห้องนอนของปารมนันท์เห็นมีม่านกั้น เขาก็หันไปถามนายศรีการามจันทร์ว่า พี่กั้นม่านนี้หรือ นายศรีการามจันทร์ย้อนถามว่า ทำไม เด็กตอบว่า เมื่อเขาอยู่ไม่มีม่านนี้ ซึ่งก็เป็นจริงตามที่เด็กพูด เด็กชี้ตู้ในห้องบอกว่า เคยเก็บของในตู้นี้ ก็เป็นความจริง ที่บ้านนั้น มีโต๊ะเล็กชนิดขาสั้นอยู่ตัวหนึ่ง เด็กชี้บอกว่า เป็นโต๊ะของเขาสำหรับใช้นั่งรับประทานอาหาร ซึ่งก็ถูกต้อง เมื่อเห็นลูกสาวของนายปารมนันท์เด็กก็ทักว่า ลูก ภายในห้องมีผู้หญิงนั่งรวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ ในจำนวนนั้น มีภรรยาของนายปารมนันท์รวมอยู่ด้วย มีคนถามเด็กว่าจำภรรยาของเขาได้ไหม เด็กมองไปที่ภรรยาของนายปารมนันท์แล้วยิ้มขวยอาย นางจึงจับเด็กมานั่งบนตัก เด็กบอกว่า ฉันกลับมาหาเธอแล้ว ทำไมเธอจึงไม่แต้มพินทุ ขนบธรรมเนียมของชาวอินเดีย ผู้หญิงที่มีสามีแล้วจะต้องแต้มพินทุ คือจุดสีแดง ที่หว่างคิ้วตรงหน้าผาก หากเป็นแม่ม่ายไม่ต้องแต้ม เมื่อเด็กชายปารโมทสังเกตเห็น ภรรยาปารมนันท์ใช้ผ้าสารีสีขาวนุ่งห่ม ตามธรรมเนียมหญิงม่าย เขาก็ตำหนิว่า ทำไมจึงนุ่งขาว ไม่ดีเลย ลูกชายคนหัวปีของนายปารมนันท์เรียกเด็กชายปารโมทโดยออกชื่อตัวเขา เด็กสอนว่าอย่าเรียกชื่อ เพราะตามธรรมเนียมของชาวอินเดียไม่ให้ออกชื่อบิดามารดา และยังอธิบายต่ออีกว่า เขาเป็นพ่อ แต่เวลานี้ตัวเล็กไปหน่อยเท่านั้น พอดีตอนนั้น ลูกชายคนเล็กของปารมนันท์กลับจากโรงเรียนเข้ามาในบ้าน มีผู้ถามว่า ใครมา เด็กตอบว่า ลูกฉัน และออกชื่อเด็กถูกต้อง ครอบครัวของนายปารมนันมีโรงแรมอยู่2แห่ง ชื่อเชอร์ชิลโฮเทล และวิกตอรี่โฮเทล โรงแรมเชอร์ชิลโฮเทลสร้างขึ้นก่อน ญาติพี่น้องตระกูลเมราได้พาเด็กชายปาระโมทไปที่โรงแรมวิกตอรี่โฮเทล พอเด็กเห็นตู้ใบหนึ่ง เขาก็ชี้ไปที่ตู้ใบนั้น บอกว่า ตู้นี้เขาซื้อมาตั้งไว้ที่โรงแรมเชอร์ชิลโฮเทล ไม่ใช่ที่โรงแรมนี้ ซึ่งก็เป็นความจริง เพราะพวกพี่น้องได้ย้ายตู้ใบดังกล่าว มาจากโรงแรมเชอร์ชิลโฮเทล นอกจากจะมาพบครอบครัวของนายปารมนันเมราที่โมราดาบัด ครอบครัวตระกูลเมรายังพาเด็กชายปาระโมทเดินทางไปที่เมืองสหรันปุระ เด็กเห็นคนขับรถบรรทุก ก็ร้องเรียกและออกชื่อได้ถูกต้อง เด็กพบชายคนหนึ่งยืนอยู่ ได้ชี้ไปที่ชายคนนั้น และบอกว่าคนนั้นเป็นหมอและเป็นเพื่อนกันกับเขา ซึ่งก็เป็นความจริง เพราะชายคนนั้นเป็นแพทย์ และเป็นเพื่อนนายปารนันเมื่อครั้งที่เขามีชีวิตอยู่ นอกจากนี้ เมื่อเด็กพบชายอีกคนหนึ่ง ชื่อยาสมิน เขาก็บอกกับญาติพี่น้องว่า ชายคนนั้นเป็นหนี้เขาอยู่ ให้เอาเงินมาใช้เขาเสีย ญาติพี่น้องตระกูลเมราเข้าไปสอบถามว่า เคยยืมเงินของนายปารมานันไปหรือไม่ ยาสมินปฏิเสธ แต่เด็กชายปาระโมทก็ยังยืนกรานเหมือนเดิม พวกผู้ใหญ่จึงบอกว่า เรื่องเงินทองจะไม่เอาคืน ขอเพียงบอกความจริงออกมาเท่านั้น ยาสมินก็ยอมรับว่าเป็นความจริงตามที่เด็กพูด พฤติกรรมที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งมีความเหมือนกัน ระหว่างเด็กชายปาระโมทกับนายปารมนันเมรา ก็คือทั้งสองมีความศรัทธาในศาสนาเหมือนกัน สำหรับนายปารมนันนั้น เคยบวชมาแล้วครั้งหนึ่ง การทดสอบยังไม่ยุติแต่เพียงเท่านี้ ญาติพี่น้องตระกูลเมรา ยังพาเด็กชายปาระโมทไปที่เมืองเดลี เด็กจดจำสถานที่ได้หลายแห่ง และบอกว่าเคยมาเที่ยว ทั้งที่ไม่เคยมาเลย แต่นายปารมนันเคยมาเที่ยวเมืองเดลี ก่อนเขาจะเสียชีวิต การเสียชีวิตของปารมนันมีสาเหตุเนื่องจากกินนมเปรี้ยวมากเกินไป ก่อนเสียชีวิต เขาไปอาบน้ำในอ่างอาบน้ำ พอขึ้นมานอนพักไม่นานก็เสียชีวิต เพราะเหตุนี้ เด็กชายปาระโมทจึงได้กลัวน้ำอย่างรุนแรง หลังจากเด็กชายปาระโมทกลับมาอยู่ที่บ้านเมืองพิสาลี ลูกสาวของนายปารมนันท์ชื่อกุมารีเปรมลทาเมรา มาทำงานที่จังหวัดบูดาว ใกล้กับพิสาลี เปรมลทาจะมาเยี่ยมปารโมทเสมอ และมีความรักปารโมทมาก เมื่อเปรมลทาหายไปนาน ปารโมทจะบ่นถึง แบบบิดาบ่นที่ไม่ได้พบบุตร อากัปกิริยาที่ปารโมทแสดงต่อเธอ ก็เป็นเช่นเดียวกับบิดาแสดงต่อบุตร ต่อมาเปรมลทาได้บอกปารโมทว่า เรื่องชาติก่อน ก็ขอให้เป็นอันแล้วก็แล้วกัน ขอให้ติดต่อกัน อย่างที่พี่สาวกับน้องชายจะดีกว่า ซึ่งปารโมทก็ยอมคล้อยตามและตกลงตามนี้ เมื่ออายุของปารโมทมากขึ้น ความทรงจำในการระลึกชาติของเขา ก็ค่อยๆเลือนหายไป นอกเสียจากไปพบเห็น สถานที่ บุคคล หรือสิ่งของในชาติก่อน จึงจะนึกขึ้นมาได้ เรื่องนี้ ดร.เอียน สตีเวนสัน มาทดสอบในปี 2504 และ 2507 และยอมรับว่าเด็กชายปารโมทระลึกชาติได้จริงๆ นที ลานโพ เรียบเรียง